สวัสดีทุกคนผมโนเคียคุณผมจะมาครับลักกี้บ็อกปาร์ตี้โซกับ TGameing ครับผม
เปิดเงี้ยเหรอ เปิดเร็วจังเลย โอเคใช่แล้วครับ แล้ววันนี้นะครับว่าเปิด Lucky Block TGameing แล้วก็บัตซัวอะไรอย่างนี้นั่นเอง ซึ่งทุกคนเนี่ยอาจจะคุ้น Lucky Block TGameing เนาะ ซึ่งเขาบอกในหน้าเว็บว่ามันได้อัปเดตยังไงล่ะแบบว่าอัปเดตเพิ่มเกาะมาใหม่เออแค่นั้นแหละ ถ้าที่ผมดูก็เออมันก็มีเกาะเพิ่มขึ้นจริงๆนะครับผมก็เลยมาเปิดรอบนึงนั่นเอง แล้วอย่างคลิปที่เราที่เราเปิด TGameing ไปคือแบบว่ายังได้ของไม่สุดไง เออแค่นั้นแหละ แต่ว่าหน้าตา Lucky Block มันอาจจะแบบแปลกๆไปเปลี่ยนไปไปนิดนึงไม่เหมือนแบบที่มันเป็นแบบรูปเพชรที่มันเป็นสายลงน้ำทุกคน แล้ววันนี้นะครับเราก็สู้กับอะไรในอ่านซิบอย อ่านว่า
ของจริง
ไอ้กองคิงอะไรล่ะคิงคองนั่นเอง ซึ่งหลังจากคลิปที่แล้วเนี่ยที่เราสู้กับก็อดซิลล่าไปเนาะ ก็อยากจะบอกว่าเราอ่านคลิปแบบติดต่อเลยนะครับ ก็เลยนั่นแหละไม่ได้อ่านเมนต์นะครับทุกคน ขอโทษที
เฮ้ยทำไมขี้เกียจเนี่ยทำไมอ่านคลิปต่อกันพี่ไม่รอข้อมูลหรอ
เอาแหมบอกบอกมึงเหยชิบหาย เดี๋ยวเราก็มาแลกกล่อง TGameing กันเปิดดีกว่ามาอาวางเลย โอ้ยอย่าวางไกลเอ้ยมาพร้อมยัง
เปิดระเบิดนี่นะของหาย
หนึ่งสองสามปุ๊บโอเคเปิดแล้ว อ่ะเริ่มได้ อ่ะได้อะไรอ่ะ โอ้โหเกลือมาพอกันเลย โอเค
กูได้สั่งของเขา
วาย
อยาก
มาต่อไปปุ๊บ ฮะว่างเปล่า มึงอย่าดึงกูลงไปนะ อ้ายดีนะดึงขึ้นมาก่อนนี่ไอ้ชิบหายว้ายโอ้โหแล้วได้ระเบิดแย่แล้ว
ไอ้นี้
มันจะได้เกาะใหม่ที่มันอัปเดตมาไหมเนี่ยปึ๊บโอ้โหอะไรเนี่ยฮะ Lucky Cloud โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวนะ
ค่าอะไรจะได้ของดีก็ได้
เออกำลังคิดอยู่นั่นเองของดีจริงด้วยเนื้อบวกกับหนังมาว้ายโอ้โหแล้ว
กินได้ปะล่ะของนี้มา
creeper ระเบิดเฮ้ยทำไมกล่องเขาเกรียนจังเลยอ่ะแต่บอกไว้ก่อนนะว่าคือแบบว่ามันอาจจะเปิดได้ของยากในนะทุกคนเท่าที่ผมเปิดมาเนี่ยอ่ะลองบาติโซบ้างโอ้โหบาติโซกล่องแรกได้ <laughs> ได้ monster เลย มากล่องที่สอง ปึ๊บโอเคได้น้องแกะ สงสัย Lucky Block สองอันนี้เขารักพวกไอ้เฮ้ยอะไรอ่ะ บัตติโซบาติ โอ พี ซอฟไหนดูดูหน่อย ไหนดาบอะไร
ฮะ
ฮะดาบแค่นี้แต่ damage โคตรเยอะเลยโอ้โห
ดาบเฉยๆ damage แค่สิบแปดเอง
สิบแปดก็บ้าแล้ว เอาอันนี้อะไรเนี่ย Healing Wood โอเค
มึงรู้ได้ไงว่ามันสิบแปดฮะ
โอ้โหว้ายเอาเฮ้ยอ๋อมันมีของที่มันเข้าใกล้แล้วมันตายเลยใช่ไหมอ๋อนี่ไง
ฮะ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 
มันมันได้เร็วจังเลยวะแล้วทำไมเราไม่ค่อยได้อะไรเลยวะเนี่ยโอเค โอ
ก็แกนะไม่รู้ไม่รู้ไงว่าเขาแข็งแกร่งของฉันอ่ะคือ
้ แหม ปึ๊บเฮ้ยนี่ได้มาแล้วอันนี้เป็น noob defect defective เหรออ่านไม่ออก
defective หรือ
ใส่แล้วก็อู้ได้อยู่คือกรอบมันโหดมากเลยเนี่ยไหนรอบนี้กูตายไหมอุ้ยไม่ตายแล้วว่าโทษทีอ้า เฮ้ยหัวดินนี่ว่าเฮ้ย
อะไรหรอ
แย่แล้ว
อะไรหรออะไรหรอพนม
อันนี้ lucky arrow arrow เหรอ <laughs> ลูกคนดูมันอ่านว่าอะไรวะเอากูโดนคิงคองฆ่า
อา แอโร่
เออ arrow โอ้โหแล้วกรอบเกือบแตกดะไอ้กรอบ noob กู เฮ้ย
ลาลาลา
เฮ้ยโอ้ เอ๊ะเดี๋ยวนะอ๋อดาบนี้มันกากด้วยว่ามันไม่ใช่ดาบเที่ยวได้โหด
ฉันเหมือนจะได้รางชนะมาแต่ไกลเลย
แย่แล้ว อันนี้ก่อทองอันนี้เป็น noob เหมือนกันแต่ใส่แล้วกรอบมันก็ทองได้อยู่
ฉันจะบอกอะไรให้นายฟังนะฟังฉันดีๆนะ
ว่ามึงบวกเหรอ
ดาบไม่ได้เปิดไม่ได้บอก
ว้าย
ดาบของฉันนะมันดาบของฉันเอ้ย
อะไรดาบทำไม
ดาบดาบของฉันนะมัน infinity
อ้าวโอ้โห อันนี้เป็นเกาะอ๋อนี่ไงของมาติโซได้อยู่ unbreakable ด้วยโอเค เฮ้ย
ไหนขอลองหน่อยสิขอลองตีหน่อยสิ
อันนี้ speed สี่สิบ
ไหนขอลองตีหน่อยสิ
คิดว่าอาจจะตายนะถ้ามาตีอ่ะ
ไหนขอลองหน่อยละกันแบม
ไหน ไม่ตายแล้วเกาะก็ไม่แตกด้วยโอเคได้อยู่แต่ว่าไอ้หมวกดีนั่นน่ะไม่แน่โอ้โห เอ๊ะเดี๋ยวนะทำไมมัน drop เยอะจังเลยวะ
เพราะดาบของกูมัน damage infinity ระบบ buff สุดๆเลยไงล่ะ
อ๋อมึงตีกูเหรอกูนึกว่ากูตีเมื่อกี้อ้าวอุ้ยไม่ตายแล้วแต่ว่าคือแบบมันจะเดินแบบเดินไม่ได้อ่ะแบบเดิน slow มากอ่ะเฮ้ย แต่อย่างน้อยก็ไม่ตายแล้วเว้ยเฮ้ยดีใจอะไร
เฮ้ยไม่ได้จะทำเกาะสู้เหมือนจากคลิปที่แล้ว
อันนี้เป็นรองเท้าหนัง
แล้วมึงก็จะแพ้ไงล่ะ
กูอยากรู้ว่ารองเท้าหนังมาทำอะไรวะ Friendly Creeper เฮ้ยกูจำได้ว่าไม่ระเบิดอันแน่จะเล่นเหรอมึงจะเล่นเหรอเออพี่
ปุ๊บ
ตูมอะไรไม่มี อันนี้เป็นเกาะเดิมเลยแต่ว่ามันไม่ enchant นะครับเกาะคิงไนท์
จะจะหมดแล้วนะจะหมดแล้วนะ
อันนี้ก็คิงไนท์แต่ว่ามัน enchant กันทิ้งอันนี้ไป
จะหมดแล้วนะจะหมดแล้วนะ
ไกลหมดเร็วจัง โอ้ยทำไมวิ่งไม่ได้ปะก็ไม่ได้เป็นไรนี่หว่าเฮ้ยขอหมวกดินหน่อย
แบบ
ดาบก็ได้โอ้โห
อยากได้ของดีขนาดนั้นเลย
เฮ้ย มันโล่งเกินไปแล้วมึงฆ่าคิงคองกูหน่อยคิงคองข้างหลังกูฆ่ามัน <laughs> ขอบคุณนะที่ช่วยเรา
เนี่ย
ว้ายอ้าวแล้วทำไมระเบิดอ่ะ มึงฆ่าคิงคองแล้วคิงคอง
มึงอะทำว่ามึงมึงทำมึงทำอะไร
ไม่ทำอะไรนะก็แค่เปิด
เออกูทำเองกูโทษ
อ้าว baby Mister Teekung กูจะอ่าน baby คิงคองโอ้
ทีมมีลูกแล้วเหรอ
ยมึงฆ่ากูหน่อยประเด็นคือเกาะที่มึงใส่กูติด buff ไอ้นั่นน่ะ buff ตายอ่ะแต่มันรอบนี้มันไม่ตายได้ slow เฮ้ย
กูต่อยเป้ากูต่อยกูต่อยบล็อกแตกเลยดิ
โอ้โห เออโอ้โห มันโหดมากอ่ะมึงเอาก่อก่อนกูเดินไม่ได้จอมันไอ้นั่นอ่ะมันใกล้เกินดาบดาบอยู่ไหนดาบเฮ้ยแลกเพชรก็ไม่ได้ไม่ได้เลยเลย โอ้โหเฮ้ยนี่ได้ไปเร็วโอ้โห มึงดาบ infinity แต่ดาบนี่กูก็ damage เยอะเหมือนกันว่ะ <laughs> ไอ้คิงคองโอ้คิงคองตายหรอโอ้
แต่ของคุยซื้อตีนะ
อะไรนะคิงคองตาย อะไรหรอกิอ้ายอุ้ยคิงคองหมวกดินนายแตกคิงคอง หมวกดินแตกอะหรอ
กูก็คิดไว้แล้วก่อนแต่พอแม่ดีจะบอก
อ๋อโอเคเฮ้ยเสื้อบาติโซ เฮ้ยดีเปล่าวะอ้าว
กูเสียตาแป๊บนึงกูเสียกูเสียตา
<laughs> แล้วบอกกูทำไม <laughs> ใส่แล้วก็เกาะเต็มก็ได้อยู่
เราจะร้องไห้
โอเค เสื้อบาติโซ เฮ้ยแอปเปิลอันนี้เป็นแอปเปิลบาติ ปึ๊บโอ้โหได้อยู่เยี่ยม
อุ้ยที
เฮ้ยปิกาจู
ที
ฮะ อ๋อมันเป็น buff ปิกาจู โอ พี แร่ อู้
โอ้
โอ พี จริงด้วยอะไร
พอดอกที่ของมันสลับ
สลับเหรอ
อืม
อ๋อโอเคเดี๋ยวผมขอเก็บไว้ในกล่องก่อนนะบอกไว้ก่อนนะผมไม่ลืมเอาแน่นอนผมไม่ลืมนะ
ทีดูสิ ดูสิดูสิ ทีดูสิ
อ้าวเฮ้ยมันมีดาบเหมือนเราเลยอ่ะโอ้โห
ดูดิดูสิดูสิดูสิเบม
แย่ละ ผมขอแค่หมวกดินก็พอ
เบม
หมวกดิน
เบมไม่ให้หรอ
ของกูไอ้นี่นี่อุ้ยแอปเปิลขอบคุณที่เปิดให้เรานะ อันนี้เป็น
มันขอแม่เปิ้ลกระจอกกูจำได้
นูบ โอ พี เอมเมอรัลได้อยู่ อันนี้เป็นหมวกโอเคได้หมวกมาแล้ว จะจะเริ่มครบเซตละเกาะไม่เอาคือแบบว่าแบบเราเปิดกันเร็วมากเลยอ่ะนี่ไงบทไม่ได้แร่กูได้แร่แล้ว ในเมื่อมันให้แร่เรามาเราต้องรอเลยล่ะครับเสกโต๊ะคราฟสิครับ <laughs> มากล่องร้อยบวก โอ้ยโอ้โหกล่องร้อยบวกได้ทีทีอย่าบอกแล้วว่ากล่องบวกเอ้ยอะไรอ่ะ
โอ้ ฮ่าฮ่า
หุยหุยได้อันนี้ได้อันนี้ว้าวว้าวตื่นเต้วตื่นเต้วจะได้อะไรจะได้หมวกดินกางเกงดิน กางเกงดินหมวกดินเอ้ยอย่าฆ่าขอขอเอ้ยอย่าเฮ้ยอะไรอ่ะรองเท้าดินเหรอ ไหนลองใส่ดูสิเป็นไง
อย่าใส่แล้ว โอ้เจ็บจังเลย
มันไม่มันไม่ติดบัฟตายเหรอ
ลองเดินเข้ามาใกล้ดิเออไม่ติด
มาต่อไปเฮ้ยได้อีกแล้วแต่ว่าอันนี้มันอาจจะเป็นแบบอันนี้อาจจะเป็นแบบเออยังไงดีแต่หมวกดินอ่ะเออไม่แน่ไม่แน่เร็วเร็วปึ๊บปึ๊บอ้าวโอ้โหแล้วหมูกลายพิกซอมบี้อย่าฆ่ากูนะ เฮ้ยอันนี้จริงจังอะไรอะไรอ่ะ
อะไรนะอะไร นะ
Legendary โอ พี Soft Damage Infinity
ลองที่ขวาดิ ลองที่ขวาดิ
อ๋อ อ่ะเอ๊ะเดี๋ยวนะมันยิงไม่ได้เหรอ เอ๊ะเหมือนจำได้มันยิงได้นี่แต่มันได้ Infinity ได้อยู่ แต่คือมันถือแล้วมันไม่ได้ buff อันนี้นะครับทุกคนผมว่าถือได้ buff กับผมว่าเอาอันนี้ดีกว่าได้ buff damage infinity แบบมันก็เท่านั้นน่ะจริงๆมันมีล็อก damage อยู่ผมว่า
นี่ครับ
อะไรฮะอะไรฮะแค่เนี้ยแค่นี้ก็อ้าวอ้าวไหนลอง infinity ดิ มึงจะบอกได้ infinity ตายเอาก็ไม่ตายเห็นไหมบอกแล้ว อะไรอ่ะ
มาดิ
วิทสลามเหรอมองไม่เห็น
เฮ้ยได้แล้วว่ะเราได้มั่งแล้ว
ไหนโอ้โหได้มันได้เหมือนกันแย่แล้วนี่มันจะได้ทุกอย่างเลยใช่ไหมเนี่ย
เอามา ของของดีไหมก็ดู
อันนี้เป็นเอ๊ะอ๋อที่ยิง ฮะอ้าวขอโทษขอโทษเมื่อกี้มึงใส่
เออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เมื่อกี้มึงใส่ก่ออยู่ไม่ใช่เหรอ
ฮะ
เมื่อกี้มึงใส่ก่ออยู่ไม่ใช่เหรอหรือไม่ได้ใส่
ไม่กูใส่อะไรกูใส่แค่นี้
ทำไมมันแรงจังเลยอ่ะเฮ้ย แรงนะแรงอยู่
แรงดิกูไม่ได้มีอะไรเลยกางเกงบวกกูแค่ห้าอันมึงบ้าเปล่า
เอาเหรอ อันนี้เป็น noob lapis แล้วก็โอ noob โอ พี lapis เอิมถามว่ามันได้มันก็ได้อยู่มา สิบสองกล่องสุดท้าย
ได้หมดแล้วนะเก้ากล่อง
กูเหลือสิบสอง ผมไม่ลืมกล่องใน Ender Chest นะทุกคนบอกไปก่อนเตือนไปก่อน
ไอ้เจ้ไม่ลืมอ่ะ
เออเฮ้ยอันนี้เป็นดาบเอ๊ะได้แล้วนี่หว่า damage หกลืมไป
ไม่ได้อยู่แล้ว
มาบาติโซสุดท้าย โอ้โห ปึ๊บ บาติโซก็คงไม่ต้องหวังแล้วล่ะอะไรฮะผีมาเลยเฮ้ยมัน drop ของเยอะมากเลยเนี่ยมาสุดท้าย
ทำเซตหน่อยทำเซตหน่อย
เอออ่านี่เลยกี่กล่องแล้ว
ได้หมดแล้ว
โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราก็รอพี่พลเสร็จแล้วก็จะขอสู้กับบอสคิงคองกันเลยดีกว่า เอาละครับทุกคนตอนนี้เราจัดของเสร็จแล้วนะผมเราสู้กับบอสกันแล้วนะครับก็บอกไปก่อนนะว่าผมเอาของใน Ender Chest ไปแล้วเนาะนี่นะครับปิกาจู โอเคพร้อมที่สู้กับบอสแล้วแต่ก็บอกไว้ก่อนนะว่าคือถ้าบอสมันเข้าใกล้ตัวผมเมื่อไหร่เนี่ยบอสมันจะอะไรนะของสลับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตอนนี้กูที่เหลือง
เออของสลับแล้วก็ส่วนผมก็ถ้าเข้าใกล้บอยก็จะแบบนั่นแหละเดินไม่ได้ slow มาพร้อมหรือยัง
ครับ
ถ้าพร้อมแล้วก็กินแอปเปิลเลยมีของกินไหม
ไม่มีหมดละ
โอเคไม่มีก็รอไปเฮ้ยศึกนี้จะดูแล้วมั้งอ่ะพร้อมยัง หนึ่ง
อ่าฮะ
สองลุยเลยอ้าว ก็ซิละ
มึงรีบปรับไม่เริ่มบอสเหรอ
ปรับแล้วดาบมึง
เอาที่ล่าอะไรมึงคิงคอง
เออคิงคองมึงอย่าลืมนะเว้ยดาบดาบไอ้ดาบที่มึงตีมันอ้าว อ้าว หาย
เอาไงกูเอาไปกู
เพราะเกาะมึงเหรอ
กูตีไปกระเด็น
อ้าวอ้าวอ๋อมึงตีมันกระเด็นเหรอ แล้วมันกระเด็นไปไหนอะล่ะไอ้นี่ดิโอ้โห
มันบินหายไปเลย เอาเนี่ยจะละอย่าทิ้งนะ
โอ้โหแล้วลอยมาโคตรไกลไหนตากูสู้บ้าง ปั๊บปั๊บโอ้ยมันลอยไปไกลอีกแล้ว อ่ะงั้นเดี๋ยวทับคิวก่อนดีกว่านะบอสจะได้ไปเกิดอ่ะผมอยากสู้อีกรอบนึงให้มันรู้เรื่องอ่ะมาเปิด barrier แล้วแต่ว่าตอนนี้เออโอเคบอสก็ไม่กลับมาบอสจากไปแล้วทุกคนอ่ะทุกคนบอสกลับมาอีกรอบนึงแล้วมาบอยพร้อมยังเดี๋ยวจะสู้อีกรอบนะอ่ะเดี๋ยวรอบนี้ผมขอตีคนเดียวนะมา
ไม่ อ่ะสู้
จะไหวไหมโอ้โหหุ้ยบอสถือว่าโหดนะแต่แบบดูดีดาบเราตีไปจนแบบแรงจนแบบชื่อลงไปลงไปข้างล่างอ่ะ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวกูบินไม่ได้เพราะอะไรวะ
บักแล้วนั่นน่ะ
เพราะอ๋อรองเท้ากูแตกรองเท้ากูบินไม่ได้เหรอไหนมึงตีมันดิ เฮ้ยอืดจู
บักแล้วบอสบักบอสบักไม่มันมันตายแล้วแล้วมันเกิดใหม่แล้ว
เออว่ะ หรอมันบั๊กเหรอบอสมันบั๊กเรื่อยๆเหรอ
ใช่
นี่คือบอสบั๊กเหรอไม่ได้เพิ่งเห็นอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวขอ game mode บินไปสู้มันนะมันจะเออน่าจะบั๊กจริง โอ้โห เออบั๊กก็บั๊กวะ
ว่า
<laughs> ดูดิบอสคิงคองไม่ตายเลยอ่ะบั๊กก็ได้
อย่าตีมันร้อยดีเออ
มาเดี๋ยวต่อไปเป็นศึกของเรามาบอยพร้อมหรือยัง
พูดปาเรียกันเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงตาย
มา ก็เปิด barrier นี่แหละอย่างนี้แหละมาพร้อมยัง ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มมานะเริ่มเลย
เริ่มเลย
มาโอ้โหแล้วแม่งตีอย่างไกลแล้วเราตีไม่ไกล โอเค
โอ้แตก
ไม่ต้องสู้ก็น่าจะรู้ผลอยู่แล้วแหละว่าเสมอกันนะครับไหนมึงลองไหมกูตีอีกบ้างสิ
ไม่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 เออกูกูแตกแล้วนะตายละตีเลยตีเลยตีเลยเข้าเลยตายเลย
อ้าว อ้าว เอาแล้วไงอะไรมึงถอด
มันแพ้ไง
เอาอย่างงี้เหรอ
เออ
<laughs> ได้เหรอ
ได้สิ
<laughs> เอาไม่เอาถอดเกาะมาสู้ใหม่อีกรอบหนึ่งถอดเกาะแต่รอบนี้ถอดเกาะ
ไม่กูไม่กูไม่ได้เกาะกูไม่ได้ทำเกาะกูแตก
อะ
เกาะแตก
เกาะแตกหมดแล้ว
Yes
เอาแล้วก็เพลอย่างงี้เหรอ
ใช่
ได้เหรอ ฮะแค่เนี้ย
ได้ดี เออ ใช่
อ่ะไหนมึงลองตีกูบ้างดิอันนี้อ่ะกูถอดเกาะหมดแล้วอ่ะ
ตีไม่ตายหรอก
อุ้ยถึงบอยถอดเกาะแล้วก็ชนะเพราะแบบแอปเปิลเราโหดเกินโอเค
กูไม่ได้ทำเกาะกูแตก
เออนั่นแหละอุ้ยแต่ถึงถ้าถอดเกาะก็แพ้ไงอุ้ย
อุ้ย อุ้ยแพ้แล้ว
โอเคก็ถือว่าคลิปนี้แล้วก็ชนะไปนะครับส่วน
อุ้ยแพ้แล้ว อุ้ยแพ้แล้วอ่ะ
คิงคองก็ชนะเนาะ อืมแพ้ไว้กากกากไว้ไว้กากแพ้แพ้แพ้กาก
แพ้ โอ้โอเคขอสัตว์คลิปนี้ใครชอบหนึ่งกดแล้วก็ subscribe คลิปหน้าอยากให้ผมยอมแพ้ทีก็เจอคลิปหน้าบ๊ายบาย
เดี๋ยวเดี๋ยวโอเคบ๊ายบาย